ครับเดี๋ยวเรามาดูในการใช้งานของเต้าเครื่องเจียคอตรงกันครับว่าในการใช้งานเนี่ยเราไปใช้อะไรได้บ้างครับในการเครื่องเจียคอตรงเนี่ยลักษณะในการเจียเนี่ยมันเป็นการเจียเข้าซอกเข้ามุมครับอุปกรณ์ที่เราใช้ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะเป็นลูกอมยิ้มครับเป็นแกงมาแล้วเป็นลูกสีชมพูหรือจะเป็นลูกเหล็กที่เป็นตัวคาบายครับหรือจะเป็นลูกกระดาษทรายเราก็สามารถใช้งานได้ครับงานของเครื่องเจียคอตรงคืองานขัดแล้วก็เป็นงานเจียครับตัวนี้งานทั้งขัดทั้งเจียแล้วก็ขึ้นเงาครับในกลุ่มที่เราใช้ก็จะเป็นงานเหล็กงานสแตนเลสงานไม้ใช้ได้ครบทุกอย่างเลยครับเครื่องเจียคอตรงอุปกรณ์ในการใช้ของเครื่องเจียคอตรงมีมาตรฐานตัวนี้ก็จะเป็นการสองหุ่นเท่ากันอุปกรณ์ในการเลือกใช้ขึ้นอยู่กับหน้างานเราเลยครับว่าจะเป็นลูกกระดาษทรายใช้งานไม้ลูกกระดาษทรายใช้งานเหล็กลูกหนังใช้ขัดตะเลดหรือจะเป็นลูกขัดลูกเจียต่างๆเนี่ยอุปกรณ์นี้มีอยู่ในตลาดเยอะครับ โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะแนะนำในการใช้ของเครื่องเจียคอตรงประมาณนี้นะครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถถามมาในเพจได้นะครับว่าอุปกรณ์เครื่องมือแต่ละชนิดเนี่ยใช้งานอะไรได้บ้างครับ โอเคครับลาไปก่อนครับ